หลังเลิกงานยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ อันพามาเอาอันอาหารให้เป็ดให้อันนกแม่จ้ะ เบิ่งมาเบิ่งนกนำกันจ้ะ มาเบิ่งนกนำกัน พุ่นน่ะนกมันอันเห็นบ่จ้ะ หลายหลาย มาหลายหลายมาเบิ่งนกนำกันจ้ะ เนี่ยเอาให้มันกินมันบ่กินเลย มันย่างหนี เอาให้กินบ่กิน มันย่างหนีแม่จ้ะ เด้ ย่างไปเดี๋ยวมันก็มากิน ย่างไปเดี๋ยวมันจะมากินบ่ เอาให้มันกิน บ่กินแหม ป๊าดนกอีหยังมาหลายแท้ นกหลายจ้ะนกหลาย เห็นบ่จ้ะ นกมันบินนี่ เอา อาหารให้มันบ่กินแม่จ้ะ เอาอาหารให้มันบ่กิน มันแล่นตึ๊ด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  <laughs> ลมดีดีจ้ะ ลมเบิ่ง มันพากันมาเต็มอยู่ นกแม่จ้ะ นี่ก็เต็มอยู่ บินนั่น เอาไอ้นี่ให้บ่กิน <laughs> เห็นบ่จ้ะ เต็มเลย <laughs> เด้อเต็มเลย พากันมาพักคือใดบ่ มีแต่ขี้นก เบิ่งมันมาเนี่ย หลายบ่จ้ะหลายบ่ นกเต็มอยู่เขาเบิ่งบ่ได้ เอาอาหารมาให้ มันบ่กินแม่จ้ะ เป็ดมันอยู่หม้องใดบุ จะเอา มันหลายหลาย จะเอาไว้บ่อนใดบุให้มัน เอาไปไว้ให้นกทางใดบุ <laughs> ไปทางนี้มันก็สิบินไปอีกเนาะจ้ะเนาะมันเห็นคนย่างมันก็บินไป มันก็บ่นี่เด้ เป็ดมันก็บ่มากินเนาะ เอาให้ปลากินจ้ะ ให้ปลากิน มีปลาเอ้ยนี่ปลาอำบลเลย กินขนมปัง มีปลาเอาให้ปลากิน ก็บ่กินอีกเนาะ อุตส่าห์เอาขนมปังมาให้ เอาไปให้ฟังทางพุ่นอีก เพียมันมีก็สิจอดให้เรื่อยๆจ้ะ เอาบรรยากาศท่าเรือมาให้เบิ่ง อุตส่าห์เอาอาหารมาให้เนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ ได้กิน นกนึกก็ได้ ไปละจ้ะ เอาขนมปังมาให้นกนกก็บ่กิน <laughs> บินหนี <laughs> นกบินหนี มันเป็ดนั่นลอยมา มันสิกินบ่บุนี่ พ่อใหญ่นั่นถ่าย กล้องถ่ายรูป น่าจะสิพาเอาอัน ขนมปังไปให้ เป็ด ถ้าเอาขนมปังไปให้เป็ดมันสิกินบ่บุนี่ สิกินบ่บุ สิพาย่าง เบิ่ง เจ้า มาแล้วจ้ะมาแล้ว เบิ่งจ้ะ ขนมปังให้เป็ด มันอันนี้แล้วมันมาแล้วจ้ะ เห็นบ่ มันถือกินขนมปังหมู่มันได้กินแล้วมันก็มา มาแล้วจ้ะมาแล้วมันเต็มเลย เอ้ย หมู่ได้กินน่ะแล่นลืมๆเลยจ้ะ ยายเตี๋ยวพาเอาขนมปังมาให้เป็ดจ้ะ เห็นบ่ ให้เป็ดแตบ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 นกมันบินมันก็มา เบิ่งจ้ะเบิ่ง พากันกิน เห็นไหมจ้ะ <laughs> เอาอาหารมาให้เป็ด จ้ะมาเบิ่งนำกันไกลๆจ้ะ เป็ดมากินนะจ้ะเนาะ ขนมปังเด็กน้อยนักเรียนมันกินเล่นเหลือ แต่ขี่รถมาทางนี้สันเด็กก็เลยเอามาให้ นะจ๊ะ จะได้บุญได้กุศลนำกันเนาะจ้ะเนาะ เอาบุญเอากุศลนำกันเอาดีกว่าสิเอาถิ่มซื่อๆโรงเรียนก็ได้ก็เก็บมาให้ จ้ะ ญาติกันเนาะจ้ะเนาะเบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วจ้ะ สั่งแค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ มันมีแต่นกเต็มเลย เดี๋ยวจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ยายเตียนได้จ้ะเด้อเอาขนมปังมาให้เป็ด จ้าหวัดดีจ้า